บุกถามว่าสรุปที่ไปที่มาณวันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพวกเขาขึา้นมาองฝัรงเราที่ผ่านมาผมไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะว่าจริงแล้ค่อนข้างจะมั่นใจว่าเราทำทุกอย่างไม่ใช่แค่ถูกเรื่องข้อบกาัาเราพูดว่าเราถูกในเรื่องของการเคารพก็ศีลธรรมในการทํางานเาผมเลยรู้สึกว่าเดี๋ยววันที่26นี้เดี๋ยวผมจะ,ะแถลงเรื่องเราทั้งหนะมดเลยมีพิธีมาด้วยก็จะเป็นการพูดบ้างแต่ว่า ต้องบอกว่าเราไม่ได้แกล้งเพื่อจะโจมตีใครหรืออะไรเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็เงียบแหละผมก็รอดูว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงเพราะผมคิดว่าเรื่องมันไม่มีอะไรเลยสำหรับตัวเราอะนะครับแต่พอเห็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบ X หรืออะไรก็ตามที่ที่ทางที่เขาอาจจะเข้าใจผิดไปเยอะไปไกลเลยผมรู้สึกว่าโอเคเราต้องรู้บ้างพเพราะไม่งั้นวันนี้มันก็กระทบเรื่องกระทบตัวผมและกับผลงานที่เราทำเราถึงว่าเราใส่ไปเป็นที่ทุกคนเลยยคนรอบตัวเป็นห่วงไปหนดแล้วผมว่าโอเคเดี๋ยวยี่สิบหกนี้ครับ ้วันนี้ยังเป็นโปรเจกต์เชื่ออะไรสรุปจริงๆผมอยากใช้ชื่อนี้นะแต่ว่าพอคือมันเป็นขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวขอิด,ดูอีกทีก็ลเลยคิดว่าาพราะเปเรื่องนี้เราอยากให้ดูที่เนื้อหาแล้วก็คุณภาพแล้วกว็ความตั้งใจงโดยที่ยังไม่ต้องสนใจชื่อเรื่องก็ได้แต่ผมมั่นใจว่าโครงเรื่องเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่เคยคิดจะเอาอะไรของไทยรกันผมก็ทํางานมานานเนาะยังพอมาถ่ายจบไปแล้วสรุปแล้วไม่มีชื่อคขาว่ามุา ไม่ท่ะไม่มีเลยก็าตามที่ไยิมามันไม่มีข้อหกศูนย์เก้ายังไม่มีเลยอ่าคือผมอค่าลิขสิทธิ์ที่จ่ายไปหนึ่งล้านสองแสนบาทคือเป็นตามสัญญาตั้งแต่แรกๆเนาะตั้งแต่ทีมแรกที่ทำเนี่ยก็คือชื่อเรื่องกับโครงเรื่องอผมไม่ได้ใช้ทัุงไม่ได้ใช้แต่ผมอะ่ะมีความเคารพแล้วก็ชื่นชมผลง,งานที่เขาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันดี หลักฐานก็เลยว่า<ม>เราทําด้วยอะไรแลวคือมันมีปัญหาอะไรเลยในกองรอยเทปปี้กันมากครับก็เลยยังงงอยู่ว่ามันไปถึงจุดนั้นได้ยังไงแปลกอย่างในความที่ผมไม่มีชื่อไม่มีชื่อเรื่องเอาโครงเรื่องมาแล้วไม่มีความเป็นหุักฐาโครงเรื่องก็ไม่มีมไม่มีโครงเรื่องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราพูดว่าแบบเรื่องราวของสิ่งเหล่านี้ในหอพักเนี่ยม,มันมีหลายเรื่องมากขอ<ม>แต่แปดหแม้กระทั่งส่องแดงเพราะฉะนั้นผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปบอกว่าเราเอา อะไรของใครมาจริงแต่ว่าโปรเจกต์นี้มันขึ้นมาก่อนนะก่อนผมจะไปรับมาซึ่งมันเกือบพับไปเลยแล้วก็ดูเม็ดแรกมันผิดตรงไหนมันผิดที่ตรงไหนผมว่าต้องให้พี่เขาไปคุยกับพี่กิงมากกว่าแต่ว่าผมไม่เคยได้รู้จักเป็นการส่งตัวแบบพี่เขาแต่ว่าวันแรกเลยที่ที่พี่เขาโพสแล้วอาจจะมีประเด็นอะไรเงี้ยผมได้พยายามระโทรไปคุยแต่ว่าตอนนั้นน่ะผ่านบุคคลอีกขั้นหนึ่งที่เขาบอกเขายังไม่สะดวกหลังจากนั้นพอมันเกิดเหตุเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เยอะเราก็ยังไม่อยากคุยตอนน,ะนั้นหมายถนะึงว่าเราไม่ขอทางที้เขานะพัวผมอะปกติหแ้่เสียความรู้สึกนิดหน่อยอะอยไอที่เราเสียเราเสีย,ผม,สยผมว่าวงการมันน่าจะหน้ารัากว่้ผมว่าเป็นงานสร้างสารรค์นะผมก็ดูตอนบรรยากาศในกองเราทำเราเราแฮปปี้กันมากจริงๆเรามีความสุขกันมากจริงๆพอม,มาเจอแบบนี้แล้วบแบบ่ละทำมันคน่อนงจะรุนแรงเนาะอย่างเงี้ยสิ่งที่ผมอาจจะติด ตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของละเมิดอะไรเดี๋ยวรอแถลงวันที่6มีสิมติคือแบบมันมีความแบบเอาผลงานเราที่เป็นซีรีส์เกย์หรืออะไรอย่างาาเงี้ยมามายียบหรือมาพูดใช้คาแบบเนี้ยคือเรียกผมว่าอะไรอ่ะผมไม่ไม่ได้กังวลเลยแต่ว่าเพงนี้มัน25 6 8้ล 10, แล้วนะเราสู้กันไปไกลมากกว่าการที่เรื่องเทพที่มันไม่ควรจะถูกขีดกังว่ามันไม่ควรมีแล้วทางพี่ออนแตอ่ะ มีอันทีเขาได้เข้าไปร่วมกับพี่พิงตอนไหนครับตอนที่เขาได้คือทุนนิกระสิตม,มาแล้วหนูว่าใช่ครัเขาได้มาแล้วแต่ว่าโอเคเขามีกลุ่มเก่าก่อนที่พี่พิงจะพามเสร็จปุ๊บเ,เขาบอเข้าไปคุยมาพี่พิงเนี่ยกลุ่มสองเขาอยากได้เจ็บไปเล่นแต่พอเราเข้าไปปุ๊บเราสึกว่าเฮ้ย โปรเจกต์นี้ผมว่าเราจะเอานักแสดงที่อยู่ของเราไปเล่นเราก็อยากมั่นใจว่ามันจะอยู่ในจุดที่เราสบายใจเราก็เลยไปร่วมลงทุนด้วยมันก็มากขึ้นเรื่อยๆเพราะเราก็ฝากบทไปแน่นอนผลลงทุนใหญ่แล้วมันใช้งานเยอะขนาดนี้เราก็อยากคาดผลผลงาร์ผลที่ดีที่สุดที่เราเชื่อครับท่านที่อาจารยนไปปรับบทเราได้คุยกับพี่พีนเราได้ให้พี่พีไปแจ้งกับเจ้าของที่ เพราะว่าผมมาเข้ามาเสียงเนาะตามตามเปเปอร์ที่มึงทำสัญญาที่มีถูกต้องทุกอย่างมึงตอนั้นเรื่องที่เกิดในกองมันเป็นเรื่องของภายในภาพยนตร์ของเราเราไม่ได้แบบต้องไปอธิบายให้ใครฟังนะตอนนี้เหมือนเหมือนประเด็นมันเริ่มมาจากตอนที่แบบใครจะมีว่าพี่เอาพี่พิงออกจากโปรเจกต์ไหมใน20กิโลครับพี่พิงดได้อยู่ครบไหมหรือว่าอยู่แค่12กิโลแล้วก็ไม่ได้ใหม่เลยพี่พิงอยู่ที่บ้านในช่วงหรือเพราะว่าต้องบอกว่าอาจจะสถานการณ์ช่วงหนึ่งเนี่ย ว่าประมาณมันไปไกลามากด้วยความที่เราเรายอนคาวอ่ะพอเราอยากจะคราฟแบบแน่นอนทั้งบทเลยว่ประมาณมันพาไปไกลแล้วมันมีจุดหนึ่งที่เป็นจังหวะที่เรียอนคาวต้องลงเป็นละกันใช้คำนี้แลวกันเนาะเราว่ารู้สึกว่าที่พิงก็ะจะกังวลตรงนั้นด้วยเพราะว่าแกเป็นคนที่ดูโปรเจกต์ตั้งแต่แรกแกต้องกลับไปดูหลังบ้านว่าไม่งบมันจะอดูไปไกลขนาดนนะั้นเนี่ยต้องจัดการยังไงบวกกับสาภาพจิตใจด้วยเราต้องเข้าใจก่อนว่าคนทํางานมีเรื่องสาภาพจิตใจกันทงนั้นแต่สุดท้าย ความสำคัญการกำกับที่พิงอยู่ในวันแรกจนวันสุดท้ายมันจบยงถู่ในกองอนักแสดงทุกคนที่ถูกพัดพิงอยู่คนอยู่ในกองอย่างทั้งปี้จนมันเกิดเรื่องเราก็ยังรู้สึกว่าวันนี้ผมยังงงว่าพ้นสายไฟเหีุยมอินเทนชันของเรื่องนี้ที่เกิดปัญหาคืออะไรมันเริ่มมาจากว่าวันนั้นเจ้าของกิ่กรสิ์พูดว่าที่พิงไปบอกเพราะว่าคูงโดนขอสอกจากปรเจต์ที่ไม่ได้กำกับแล้วตรงนี้มันมีรมันเกิดขึ้นจริงหรือสำหรับผมผมไม่ได้ทำแน่นอน มั่นใจว่าถ้าพี่เขาคิดว่าพี่เขารักพี่พิงมากขนาดนะั้นอ่ะผมว่าผมรักพี่พิงไม่แพ้กันเราเัยแล้วพวกผมก็ซัพพอร์ตพี่พิงแบบสุดกำลังที่เิงค์ทำได้แตแ่วันนี้ความเข้าใจแบเนี้ยถ้าถามด้วยผมคำถามเนี้ยผมไม่ได้อยู่เหตุการณ์นนที่ต้องไปคุยกับพี่พิงแล,แล้วก็ต้องมาบอกผมด้วยซ้ำว่าเรื่องมันเป็นยังไงเพราะว่าพี่พิงม่ได้เขาบอกผมว่าเขาไม่ได้พูดแบบผิดเขาจะพันถึอองกฎหมายกระบวนการแล้วเราได้คุยบ รายละเอียดทุกอย่างของชาเชียนคือผมอม่ะต้องบอกว่าการถแถลงวันที้ผมเราไม่ได้มาถแถลงด้วยอรารมณ์เลยเราขอพูดความเป็นจริงในฝั่งเราเพราะงั้นเดี๋ยวก็ฝานทุกคนเป็นคนตัดสินกันนะคนนะรับอย่างพยอนกลับไปเขาบอกว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นการขอทุนจกากกระทรวงัฒนธรรมมันมันมัน,มนยังไงครับคุณผมว่ากระทรวงัฒนธรรมไม่ได้ตัดสินจากชื่อเรื่องนะครับศาสนาวัฒนธรรมตัดสินจากทีทมทธรกับคอนเซ็ปต์ เพร ONE, <t> าะฉะนั้นเนี่ยผมว่าชื่อเรื่องจะเป็นยังไงนนั้นไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราไปทํางานเกี่ยวกับศุลาธรรมมาแล้วเรื่องชายเราก็ทำงานเกี่ยวกับศุลกาธรรมเหมือนเหมือนทางด้าฝั่งเขาเขาจ่อจงเกี่ยวกับเรื่อง EP ที่เป็นอกว่า IP ที่ IP ที่เป็นบทาการรับรู้ของทุกคนว่าแบบว่าไม่ว่าสำหรับอะไรก็ตามแต่ถ้าคนรับรู้ว่าเป็นบทาก็อาจจะผิดกับสิ่งที่เขาค้องเรี่องเรามาต้องว่าแบบว่าผิดข้อไหน พราะสุดท้ายแล้วว่าเรามีสัญญาถูกต้องมีลายเซ็นถูกต้องเราทําตามสัญญาทุกอย่างคาว่าผิดเนี่ยเหมือนสมมติว่าถ้าเขาจะหาข้อผิดที่เขาจะหาข้อผิดเขาก็หาเรื่อยๆซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆไงซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายว่าข้อไหนกันแน่ที่ที่ที่เขามองว่าเราผิดในสุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกว่าอันเนี้ยที่เขาคิดว่าเราละเ,เมิดจริงๆหรือว่ามันมีอคติตางอย่างที่เขาไม่รู้ความจริงหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจกับสิ่ง,ง<ม>ที่ครับหมื่ยล้านบาทแต่ว่าเสียใจไหมยอย่างที่บอกเสียความรู้สึกไม่ได้กังวลคือผมก็เป็นเหมือนหน้าใหม่นะในวงการนี้แต่ผมมาด้วยแพชั่นเต็มที่ผมได้เห็นเพราะฉะนั้นความรู้สึกเราถึอว่าต่อให้ไม่ต้อนรับเราได้ความผมอ้อมมาดีๆก็อาจจะไม่ต้องทำขนาดนี้ถ้าผมเป็นผู้สร้างที่ตัวเล็กๆและนี่คือเงินทั้งหมดในชีวิตผมน,นะอันนี้คือค่ากันได้เลย อย่า็ใจร้ายเป็นอีนึงแต่อะโอเคฟ้องมันเท่าไหร่มันก็เป็นคำพูดสุดท้ายแล้วในทางกฎหม,มายมันใช้เวลาแต่นะวันนี้สิ่งที่ต้องพูดกันอ่คือเราลังต่อสู้กับอะไรอยู่พวกเราอะกำลังเตาอสู้กับอะไรอยู่มันไม่ใช่เรื่องของเงินมันเป็นเรื่องของอตัตติหรือเปล่าหรือความไม่เข้าใจแล้วมาโหวไปก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีกไปอีกจริงพี่ปอนคิดว่าเรื่องนี้มันจะมีทางองย่างไงบ้างที่รู้สึกว่าไม่มีใครเจ็บตัว ต่อไปคือจริงๆ <ทำ S 1> ตอนนี้ผมผมรู้สึกว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ผมผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจะไปทําให้ใครเจ็บตัวผมทําสิ่งสร้างสารรค์อยู่เพราะฉะนั้นอันนี้ยต้องไปถาม ผมมายาโฟผมยังเชื่อว่าเขาเป็นนักแสดงหลักแต่จริงแต่ว่าอคาเนๆอาจจะคาดกว่าโมเมนต์ที่เขาอยู่ด้วยกันมากกว่าแต่จริงตัวละคร่ะแบ็กกราฟเขาอยูก่การเขาไปเกี่ยวเรื่องกับคนอื่นเขาเป็นคนเดินเรื่องแต่สุดท้ายมันเป็นรซิมของคนบางคนอาจจะชอบความจักจ้านกูึงบางคนมองอะไรลึกซึ้งอ,อย่างมาผมนะผมเป็นคนให้ค่าความลึกซึ้ง้วยเฉ่นัพราะสุดท้ายผมว่าความรักที่ลึกซึ้งที่เขาเรียนรู้กันเราอาจจะไม่ต้องเล่าใหทคำพูดออกมาให้คนได้ตีความแต่สุดท้ายเขาได้อยู่ด้วยกันคนร่วย ในวันเขาอายุ80กว่าแล้วอ่ะในวันที่วันนี้สมบเรณาเทียมมันเกิดขึ้นแล้วผมว่ามันก็พัชมากแล้วก็ตั้งแต่แรกที่ไม่ได้ประกาศทั้งหมดเพราะผมว่าไม่อยากให้คนเดาได้ว่าใครจะเป็นบทอะไรอะไรแบบนี้เท่านั้นเองวันนี้ไม่มีเนโมชั่นจะมาแบบทำน้อยจิตใจใครหรืออะไรก็ตามถ้าอยากให้คนดูรู้สึกเข้าใจตัวละครเหล่านี้จริงๆก็ก็เข้าใจได้ครับเพราะไม่เกี่ยวกัรมันมีการจบบเขียนการตัวกระทบกับความรู้สึกของัแสดงทั้ง4คนเลยครับนักแสดงโอเคมาก แตเราจะคือเราทํามาด้วยกันเนี่ยตั้งแต่วันแรกทุกคนเห็นบททุกคนรู้ความลึกซึ้งของโปรเจกต์นี้อะไรครับว่าเรากำลังสื่อสารอะไรเราสื่อสารเรื่องชีวิตของผู้ชายที่ถูกพัดกว่าการเป็นชายรักชายในยุคที่ถูกมองว่าเป็นตัวประหลาดเป็นโรคประสาทเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้สองคำก่อนก็วป็นที่ที่ผมอยากเจอกันฝากด้วยครับที่ผมแต่อย่างที่บอกว่าเราไม่ไม่อยากให้มันเกิดการทะเลาะกันแต่ว่าเราต้องรู้เข้ามก่อนจริงที่ไหนนะคะททีี่่เจอกันนไหโรงแรมบิสกิต คือจะเอาเอกสารมาละเอียดเลยครับเรามีละเอียดเลยก็ไม่น่าเบื่อหรอกแต่ว่าเราเล่าแบบกระชักไปใเห็นภาพเพราะว่าจะเป็นการพูดแค่ครั้งเดียวจะเป็นการพูดแค่ครั้งเดียวผมว่าผมไม่อยากออกมานั่งพูดเรื่องดราม่าอะไรคำๆมันพันธอนนะครับผมขอบคุณทุกคนครับที่สุดครับผม